จับตาความพร้อมก่อนเปิดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เกิน แปดสิบ บาทพรุ่งนี้
เปิดมุมมองทิศทางเศรษฐกิจไทยกับบรรทุนล่ำซำในช่วงพิเศษ Exclusive Talk
วันแรกจัดระเบียบรถตู้โดยสารรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิผู้ประกอบการชี้จุดพักรถแอร์พอร์ตลิงก์ยังไม่พร้อม
การสู้รบในอิรักดุเดือด กลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงบุกยึดเมืองยุทธศาสตร์ ประกาศจัดตั้งรัฐอิสลาม ขณะรัฐบาลเร่งชิงเมืองกลับคืน
ฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคืนนี้อาร์เจนตินาต้องลุ้นเซอร์คิโอ อาเกโรจะลงสนามพบกับสวิตเซอร์แลนด์ได้หรือไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำประจำวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ พบกับเราทั้งสองคนได้ในข่าวภาคค่ำรูปแบบใหม่โฉมใหม่นะคะ ที่เข้ากับยุคทีวีดิจิตอลแล้วนะคะ แต่ว่าคอนเซปต์เราเหมือนเดิมค่ะ แม้โลกหมุนไวสำนักข่าวไทยก้าวทันค่ะ
ก็จะมีความคมชัดในเรื่องของการรับชม แล้วก็เนื้อหาก็จะกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ